พี่น้องครับมื้อนี้ถือโอกาสเอาชื่อเสียงมาฝากหมอลำขวัญใจเป็นแฟนมาฝากกับหมอลำเสียงวิหก
ป้า
อ่าอุ้ย
มา
สวัสดีค่ะ
มามีสง่าราศีคือหัวหน้าวงแท้
จะสวัสดีหัวหน้าเก่าก่อนใหญ่
เบ้าหลายบ่ได้ได้สองคนนี่
นั่น
ถามเบิกแต่คาโต
น้อย
แม่ตีใหญ่
เจ้าความจริงเขาเว้าหลาย
เบิกเบิกยากคือเบิกง่าย
เบิกยาก
บอก
เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ได้นี่
บอก
แต่ว่าเครื่องนี่ต้องระวัง
เป็นหยัง
เป็นหยัง
ร่วนดีดี
ที่อยู่คณะไหนก็
อยู่อยู่จุหมองอ้าย
คือเห็นโพสู่คณะเถอะนะ
ไปห้ามนุษย์อ่ะเนาะใหญ่
มีไรอยู่ใส่พ่อสองนางเอกอยู่นั่น
จ้าไปเบิร์ดว่าแต่เพิ่นจ้าง
โปสเตอร์นี่ขึ้นตลอดมิแต่รูปมุกข่อยเด้
เดี๋ยวคือได้ยินข่าวว่ามือนี้ไปแย่เขาก็โปสเตอร์นั่น
จ้า ฮะ เออเพื่อนบอกเอารูปข่อยขึ้นโปสเตอร์
เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ็ดจังได
ข่อยเอารูปนาข่อยเป็นแง่ซะสาระแอ
ได้ขึ้นอยู่น้อยนึงบ่
แมนครับมาแบบนั่นล่ะ
เออ แต่ละใหญ่
เอา เอาสีเขาพักฟันแล้วบัดนี้
ให้หัวหน้าฝาก
จ้า
เฮ้
ฝากสะก่อน
ฝากเออ
ฝากบ่
ขวัญใจแฟนๆ
นั่น
อืม
มือใดเฮ้า
เอายี่แปดยี่เก้าอยู่สารคาม
บ่
มึงอย่าไปเด้อ
เป็นหยัง
ฝนที่ตก
นั่น
เขาเอิ้นฉายาเขาอย่างก็หมอลำอย่างก็
หมอลำจรจัดบ่
หมอลำหนีฝน
หมอลำขวัญใจพญาแถน
โอ้ หมอลำพญาแถน
ตี
ขวัญใจพญาแถน
ไปใช้ฝนตกโลดเนาะ
อืม
นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มนะครับจังไดก็ฝากหมอลำขวัญใจเป็นแฟนเด้อครับมื้อนี้ถือโอกาสน้องไส้
จ้า
ฝากซื้อฝากเสียงน้ำ เอฟ ซี ของน้องแบมนี่แหละกับหมอลำเสียงวิหคนะครับมีการมีงาน
จ้า
หาหมอลำเสียงวิหคติดงานแล้วอย่าลืมหมอลำขวัญใจแฟนๆเด้อนะครับ
โอ้
จ้า
แบ่งใจมาทางนี้แน่ตี
จังว่า
เอาพบกันในช่วงต่อไปนะครับเอาสัปนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ
อ่า
ขอบคุณหัวหน้าแม่นจักรพันธ์ค่ะ
ไอ้ไอ้เฮาก็ไปพักผ่อน
เออ
เอ้ยเจ้าเห็นบ่
เห็นหยัง
ช่วงนี้เทศกาลบุญบั้งไฟ
เออ
เทศกาลเดือนหกบ้านใดก็จัดบุญบั้งไฟ
แมนเปิดเฟซมาพ่อบุญบังไฟโลด
นั่นเลวประเพณีวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา
อืม อ่อนซ้อน
มองใดสีม่วนซะมองนี่ข่อยสิพาเจ้าไปเซิงบั้งไฟเบิง
เอาจำลองไว้มองนี่เลยตี
ว่ามองนี่ล่ะ
ไว้ผ้าเห็ดเนี่ย
โอ้ โอ้ ย เอาสิพาพี่น้องไปเซิงบั้งไฟเบิงจ้า
เอาเสื่องล่ะเสื่อง
เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
เอาคือตำเนี่ย โอ้ฮาโอละฮาโอฮาโอ
โอ้เฮาโอพวกเเฮาโอ
โอฮาโอพวกเสือเฮาโอ
ขอเราเด็ดกับน้ำเจ้าจักโอ
ขอเราเด็ดละให้เจ้าจักโอ
ขอเราโทกับน้ำเจ้าจักถวย
ขอเราโทษละให้เจ้าจักถวย
หวานจ่วยจ่วยจ่วยปากล้านทราย
ฟ้าใจจ่อยกวยปากลักจ้า
เอามายายหลานไส้ให้ครู
เอามายายหลานไส้ให้คร
ขันบ่ครูตัวข่อยบ่หน
ู ขันีบ่ครูตัวข่อยบ่หนี
ตายเป็นผีกะสินำมาหลอก
ตายเป็นผีกะสิน้ำไปหลอก
ออกจากบ้านกะสิบ้านดินนำ
ออกจากบ้านกะสิบ้านดินนำ
บุญอันนี้บุญพระญามาร
บุญอันนี้บุญพายามาน
ไผบ่ท่านงัวควายตายหา
ไผบ่ท่านละงัวควายตายหา
ให้ฝ่าผ้าเสาแหกเสาควาน
ให้สว่างยามยามนะว่า
โอ้โอเฮาโอเฮาโอ
โอฮาโอฮาโอฮาโอ
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ เอาเซิงเอ้ยเซิง
โอฮาโอฮาโอฮาโอ
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
ขอเราเด็ดละไงข่อยจักโอ
ขอเราเด็ดละให้ข่อยจักโอ
ขอเราโทษละไงข่อยจักโต
ขอเราโทษละให้ข่อยจักถวย
ขอจักโบกละสิได้บ่มือ
ขอจักโบกละสิได้บ่หือ
ขอมือถือให้ข่อยจักเครื่อง
ขอมือถือให้ข่อยจักเครื่อง
ขอเสลียงมาแห่บังไฟ
ขอจะเลียงมาแห่บังไฟ
เสียงใจใจขอฝนขอฟ้า
เสียงใจใจขอฝนขอฝ่าโอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอฮาโอฮาโอฮาโอ
ลาก่อนลาสิลาไฟก่อนลา
ลาก่อนลาสิลาไปก่อนลา
หมอกระทะล่าน้ำมันหมู
บอกกระทะล่าน้ำมันหมู
ของยาคู่ล่าของแม่ออก
ขอลาคู่ลาของแม่ออก
ลาก่อนลาสิลาไฟก่อนลา
ลาก่อนลาสิลาไปก่อน
ลาก่อนลาสิลาไฟก่อน
เฮ้ย ครับ
ฮะ
คือที่พากูเข่าไว้เถอะ
เอ้าล่าแล้วไหม
ลาจังไหนหัวจะออกมา
กะสิเลี้ยวตัวตัวใหญ่
เฮ้ยแต่มันสวมคาโตเพื่อนเนี่ย
เอามาท่านพ่อติ
บอ
พ่ออะไรล่ะเขาจ้างสามร้อยหนึ่ง
<laughs> สามร้อยก็ต้องเฮ็ด
บ่
มันเป็นช่วงเฮา
เฮ้ยเว้ามาเทศกาลบุญบั้งไฟใหญ่เอ้ย
เป็นจังได
เจ้าเคยไปเที่ยวบ่บุญบั้งไฟ
ไปไปสู้ปี
ปีกายนี่คอยกลับไปปีนี้คอยกลับไป
ตี
คอยไปนี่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 งานอยู่นี่บางยานี่
วางไหนมันก็สี่ไปทั่วเถอะ
บุญบั้งบุญบั้งไฟอยู่กาฬสินธุ์
ตี
ไปเที่ยวบั้งไฟใหญ่เอ้ยไปกับผู้บ่าว
เอาเป็นจังได
หิวเข่า
เอา ไปเที่ยวจังไดจังหิวเข่าวจังสั่น
หิวเข่าเจ้าสิกินอีหยังลูกสิ้นก็บ่อยาก
เฮ็ดจังไดบัด
เลยย่างไปเห็นป้ายบักไง
เขียนว่า
ปลาโป่งว่าจัน
เออ
สิคือกันกับปลาหมึกนี่ล่ะข่อยว่า ข่อยเลยไปถามแม่ค้าเอาจักเศร้าแน่ข่อยว่า
เฮ็ดจังได
จังไดจังไห้เล็กอีหยังผู้ไปแหลมๆนั่นแม่
อีปอบมึงเอ้ย
หึ
มันเป็นการละเล่น
บอก
บ่แม่นแนวกิน
ว่าแม่นแนวกินเนาะ
ไม่ต่างกันกับกู
เป็นจังได
บุญบั้งไฟแล้วนี่กูรวยดิ
เอาคือรวย
เอามีธุรกิจส่วนตัว
โอ้ยจังสีบ่ไปเฮ็ดบังไฟขายบอก
บ่ละ
นี่แม่หนังสัตว์
เปิดร้านขายเกิบ
มันเกี่ยวหยังกับบุญบั้งไฟ
เอาซุ่มไปเรียนตมเกิบมันจมตมกูไปเก็บมาขาย
ธุรกิจอีนี่มาอุบคักแท้เนาะ บอสนี่ละเจ้าเห็นบอหลังจากคอยไปกินปลาโป้งคอยกลับไปผู้บ่าวอีก
กลับไปเฮ็ดหยัง
กับผู้บ่าวนั่นล่ะ
เฮ็ดจังได
ไปเที่ยวบนบั้งไฟกับผู้บ่าว
มีเหตุการณ์หยัง
ไปนั่งเบิ่งบั้งไฟ
เออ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 
บัดที่นี่คอยละยืงคอยไปกินตำส้ม ปวดโต๊ดฉันแล้วเอี้ย
เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้
ปวดโต๊ดเฮ็ดอื้อลืออื้อลือขึ้น
เออ
เขากำลังว่าบั้งไฟบั้งนี้ว่าสัน
เออ
กำลังจะออกจากฐานว่าสัน
ปวดตดกระพ้องกัน
กูแน่ใส่เลยว่าต่อไป
เออ
บั้งไฟบั้งนี่คือละกูที่โต๊ดทาบเสียงบั้งไฟว่าสัน
โอ้ ตดใส่เสียงมัน เอ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็ตั้งท่าเนาะเขาว่าเอาสามสองหนึ่งว่าสันกูโต๊ดแป๊ดออกเบิดแห้งเลยใหญ่
บังไฟบ่ขึ้น
เขาจูดบ่ติด บ่ทันได้ปั๊มหอดหัว
โอ้ย
ฮ่าตายมึงเอ้ยกูว่า
อับอายขายหน้า
เลิกกันกับผัวแต่มือนั่นละใหญ่
ตี
อืม
เอาบักมือกวางคือเล่นเบื้องหนังโป้จังสั้น <laughs> เอ้าตบมุกนะเฮ้ย
บอกมันหลับบ่ใหญ่ เห็นบ่
เออ
คอยไปเที่ยว
เอาเป็นยังล่ะ
คิดพ่อผู้บ่าวเก่า
เอามีผู้บ่าวน้ำเขายุติ
ผู้บ่าวนํกันไปเที่ยวบังไฟอีกแล้วใหญ่
เออเป็นจังได
ผู้นี่เฮงเฮ็ดข่อยคัก
เฮ็ดจังได
มันทิมข่อยมันป่าข่อย
ป้าดมันป่ามึงคุณตี
บุญบังไฟนี่
เป็นเหตุการณ์จังไดต่อไป
จักสิเจ็บหลายบ่เจ็บหลายข่อยแต่งฮอดเพลงใส่ให้หน้ามัน
แต่งเพลงใส่
ความรู้สึกข่อยแต่งกันกล่องออกมาเป็นเพลงเลย
ปานนั่น
อยากฟังบ่
อยากฟัง เหตุการณ์จังไดเว้าสู่ฟังแหน่
เหตุขากเหตุแขน
เออ <laughs> เขาที่ตีใส่อยู่เออเออ
เอาไม่เด้อ ให้ไม่ก่อน
เออให้ไหม
เหตุขากเหตุแขน จังแม่นบ่รู้ตนกัน ให้เงินไปเติมน้ำมันว่าสิพาฉันไปเบิ้งบังไฟ
ปาดทุ่มคัก
ให้แต่งตัวรออยากไปใส่นอบ่เห็นหอดไง
บ่เห็น
เวลาเลยเถิดค่อยเกิดสงสัยเสียงมอเตอร์ไซค์มามิดซีรี
มิดเลยตี
แต่งหน้าทาปากคือขี่ขั้นคากเต้นตกทั้งสีใส่เสื้อสายเดียวสีแดงอย่างดีเลิศปันตาพีกะว่าเม้นฉัน
เออ ปาด เลิศที่สุด
ออกงานทั้งทีต้องให้ดูดีงานนี้บ่วันควงสายรูปหล่ออเซาะต่อกันคนเป็นพันพันต้องคิดอิจฉา
อืม จ้ะ
เวลาเลยเที่ยง
เลยเที่ยงแล้ว
ได้ยินเสียงเพื่อนสาวเอิ้นบอก
จ้ะ
เห็นแฟนฉันออกไปกับผู้สาวอีกคน
ว้ายเหยียดหยามบักคัก
นางกะเทยเท่าสูญหลายถึงไห้ถึงบนเหมารถสามล้อไผหามบ่สนสิปะจานคนให้มันอยากอายแฟน
เออ
ยกมือสี่นากำลังสีดาคำที่คิดไว้
ปานนั่น เออ
บ่ทันเอ่ยปากด่าพอปันใด รองเท้าผ่าใบเขาเต้าใส่ก้านคอ กะเทยเสียหลัก หัวสากลงนำในบ่อเฮ็ดบาปก่อยคักเทนอคนถามเย็นบ่ออาบน้ำขี้ตม
ปาด เอาละ
โอ้ย บักปอบตำใส่มึง
อุ้ยความสามารถ
บัดบ่ บัดบ่ตีก็ว่านั่งเบิงอยู่บัดตีก็ตีจะว่ากูบ่ได้หายใจ
ความสามารถพิเศษสะอื้นเสียงกลอง
เออ
คือตาลีโตนเท้ชีวิตล่ะ
เป็นตาลีตนบ่ใหญ่
เออตายซะลูก
เอา
<laughs>
แทนที่สิปลอบใจเอากำลังใจกูเห็นบ่ใหญ่
โอ้ย
ช่วงนี้เพลงครูเฮากำลังดังในติ๊กต็อก
มึงเห็นบ่เวียงกับแม่นร้องคู่กันว่างหันนี่
นั่นเดียวเฮาก็มีสบับเพลงครูคือกัน
เพลงเข้าเพลงหยัง
เพลงดังก็อัลบั้มไม่เวียงนฤมล
ปาดปาดนั่น
อืม
เพลงหยังเอา
นมกินหมาสาวกินแมว
เขามีแตะนุ่มหน้าเข่าสาวหน้าเกลือ
บอของเฮานี่นุ่มกินหมา
ได้ยุติ
ได้
เอาอาจารย์ขึ้นมาดู เฮ้ย
รับอีกแล้วบอก
ของเฮาเพลงหยังเกาะ
นี่ล่ะนี่ล่ะดนตรีมัน
กำลังดังในติ๊กต็อก
เออ
เออ ให้กูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เจ้าเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายติ
แมน
โอเค บ้านของพี่กินหมากินหมามาตั้งแต่น้อยน้อย
บ้านหนององกินแมวน้อย กินแมวน้อยกับก้อยกับปอม
บ้านของพี่กินแต่ผักกระถิน
ส่วนบ้านยุพินกินแต่ผักคันจอง
พี่จะบายของน้องของน้องพ่อจะว่ายังไง
ให้พี่ไปทาอยู่คอกไก่ คอกไก่ให้พี่ไปบายโลด
มักกับพี่สิได้กินข้าวโพด
มายามน้องโลดถ้าพี่อยากดมกาว
หลงรักสาวนาข้าว มามักสาวหีอา
บาติโทบักปากมา
เนี่ยอย่าเบาไง ลองเพลงนี้มากกูละศูนย์โลด
มันยันกูเห็นหยังอีกใหญ่
จีบกันอยู่ดีๆจังได๋มาด่ากูว่าเป็นไปทั่วไปทีบแท้บัดนี้
บอก
เอ้า
เพลงมันวางสันเนาะ
อุ้ยมันเก่าโพดเพลงนี้
บอก
เอาเพลงใหม่
เอามีเพลงใหม่อีกแล้วตี
โอ้แก้ใหม่ไปเลย
ว้าดมาทันสมัยคักแถอุ้ยสมกับเป็นตลกดาราผู้ต้นนี่
ที่สุดแล้วเนาะ โอ้ยพัฒนาเรื่อยๆ
พัฒนาเรื่อยๆต้องมีเพลงใหม่ออกมาเรื่อยๆ
แมน
มีเพลงไหนมาบาทุพี่น้องฟังใหญ่
ของเขาขอหอมก่อนแต่ง
เออ
ของเขาแต่งก่อนหอมไปเลย
บอก
เออ
ว่าจังไหนกูคือบ่ได้ทองใหญ่
ขอหอมเอาไม่กูคือบ่ดัง
กูหังว่าเอาตัวดีๆ
ไม่กันสิ้นกูดีดี ขอหอมแก้มสักนิดขอจูบนิดคงสิบ่หมอยหล่น
ไม่เอาหมอยยังไม่โกนเดี๋ยวยายเอาไหม เอาไหมก็ได้ค่อยค่อยร้องว่าถือขี้
มองได้หัวได้ดิ
บ่ ก็ได้หัวหมองกูว่าถือขี้นี่ดิ
โอ้ตี เอาไหมสนะ
เอาไหมเด้อ
ก็หอมแก้มสักนิดขอจูบนิดคงสิบ่หมอยหล่น
ไม่เอาหมอยยังไม่โกน
โกนไม่โกนพี่ก็ไม่สนใจ
เขาคง
โอ้ย อย่าเฝ้าชิงสุกก่อนหาม
เพียงไม่กูจำว่าได้
กูบอกให้ทองให้ทอง
กัน เอาไหมบ่
ขอหอมแก้มสักนิดขอจูบนิดคงสิบ่หมอยหล่น
ไม่เอาหมอยยังไม่โกน
โกนไม่โกนพี่ก็ไม่สนใจ
อย่าเฝ้าที่สูงก่อนหาม เอาไม่ก็ได้เอาไม่ก็
มองได้หัวด้วยนี่
เอาไม่อยุ่บ่ใหญ่ กูก็ลืมเนาะ อีบอบดีกระเทิงไม่บ่ดัง เอาไหม มันสิได้หัวอยู่ดอกเพียงนี่เอาไหมใหญ่
เอาดีๆเด้อ
เอาดี
สิได้เอาช็อตไปลงติ๊กต็อก ขอหอมแก้มสักนิดขอจูบนิดคงสิบ่หมอยหล่น
ๆไม่เอาหมอยยังไม่โกน
โกนไม่โกนพี่ก็ไม่สนใจ
อย่าเฝ้าที่สุกก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยจกนิดนะคนดี
จกนู่นจกนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกียรติคนหีตีจะขอหนีเจ้าไก่
เอามาอีกก่อนเย้
แม่มึงเอ้ย
เขาเอาไปเล่นไล่นาก็ได้ดอก จำบ่ได้เนาะ อย่าฝ่าเอาลงติ๊กต็อกเด้อ ไล่นาค่อยเอาลง
มาสั่นบ่
อืม
เอาจากไหนบัดนี้
เบิดเวลาเข้าไปเพิ่นให้เล่นโดนบ่
แล้วอีกสองนาที
บ่
เอาจังซี่
เอาจังไหน
พาพี่น้องไปเที่ยวสปปลาว
สปปแล้ว
วัฒนธรรมเขามีบุญบั้งไฟ
ไปแบบใด
ไปแบบตังหวาย
นั่นคือบ่ไปแบบต่างนอกไม่
โอ้ย คนละอย่าง
บอก
ทำนองตังหวาย
ตีหวายมันขมกูบ่มากเนาะ
หาแต่นอกสิเตียกนี่ก็ได้
ตังหวายอ้าย ขี้ขี้จีบ่บ่ลงศูนย์ ไปเลย
ไป
ฮะ
โอ้ยมีมุกด้วย
ไปเลย โอ้ไปไกลโพด
มีมือกวางกับมีมุกคือไปไกลแทบไปเลยพะนะ ฮึบ
เอา
ฮึบไป
เอาเมื่อกวางเฮ็ดผัวสบายใหญ่
โอ้นอไผว่าเมืองกะละแม่นลาวเศร้าอีน้องเฮากะละยาไปเสือตาตาหลวงหุงหังจังเบาสิไปเศร้าเด้อแม่นจังใด แม่นบ่แม่นบ่ฮวกฮวกฮวกหัวฮวกฮวกฮวกโกบ
นี่เด้อไง
คือได้ว่าตื่นขี้นะอีปอบ
แต่เก่ากูคือร้องบ่เคยผิดขี้จักเทีย มึงเฮ็ดอีหยังใส่กูบ่ใหญ่
โมเมนเป็นน้ำกูหรอก
เป็นหยัง
เป็นน้ำเบื่อเจ้าภาพ
บ่ เอาเอาเอาอีกจักรอบบ่
เออเออจักรอบก็ได้เอาอาจารย์แก้ตัวไหม โอ๊ยเธอตุ่มหูหลุด โอ้นอไผว่าเมืองกะละแม่นลาวเศร้าพี่น้องเฮากะละยาไปเสือหาตาหลวงหุงเฮืองจังเบาสิไปเศร้าเด้อแม่นจังได้ แม่นบ่แม่นบ่ฮวกฮวกฮวกหัวฮวกฮวกฮวกหัว
โอ้นอมองทางไหนก็ยังใส่ยำเหลี่ยมเทียมท่านบ้านนองเมืองพีเทคโนโลยีเด้อละแม่นลุดนาเขื่อนไฟฟ้าสว่างสวัย วิไลงามตา
ฮวกฮวกฮวกโกบฮวกฮวกอีกทา โอเดงามแท้เดละประเพณีบานยิ้มหวานเว้านัวหัวมวนมีแขกไปไทยมาแลนส่วนงามลำสำบายดี นี่คือเมืองลาว
โอ้หลวงครับ โอ้หลวงพระบาง โอ้หลวงพระบางนั้นยังมีมนต์ดลใจ เวียงจันทน์บ่อลีคำใสอย่างพาใจนั้นให้ไหลลง บ่อแก้วเสียงควานสารวันนั้นยังมั่นคงอุดมใสทุ่งไห้งามล้องแม่น้ำโขงยังคงไหลไหล ขมวนเสนองามเหลือใสยาบุรีสวรรค์นะเขตนั้นมีของดีๆพาให้ชื่นใจ แหล่งอันตะปือว่าพันสีกองนั้นไงจำปาสักปากเสียแดนใต้ช่างงามหลายเป็นตาหน้าเบิง แดนผงสาลีหลวงน้ำท่าปานเหนือนั่นหนอ งามแหงปานปันปันล้อผู้สาวนอเบิงอายเบิงเซิง โอทินแดนลาวสารวัน พ่อพ่อพ่อ
โอ้ย อีเมียกำลังมวนมวนนี่
ไปเอี้ยกูอยากอายคน ถ้ากูมาขายนาคักไร
อันพ่อกันช่วงรับเรืองค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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 ผู้ใดต่อไป
ฮะ
เบิดแล้วบอก
ผู้ใดต่อไป
ไปไหมเอี้ยออกไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆครับจากทีมตลกครับสองสาวครับน้องบิ๊กกี้ศรีนานวลพร้อมกับน้องตุ๊กตับไก่ทองครับพี่น้องครับ